สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Dino online นะครับผม ไปเริ่มกันเลย เพิ่งเวลสิบสามเองไงโคตรกาก แบตจะหมด ขอสักห้านาทีพอ เรียกพวก เรียกพวก เกมนี้เป็นเกมที่จะให้เราเล่นไปโดยเป็นไดโนเสาร์ ตอนเริ่มแรกมันจะมีให้เลือกสี่ตัว แต่ตอนหลังเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกเล่น เราก็สามารถสร้างตัวใหม่ได้ ใช่ใช่ใช่โอ้โห มันดงนี่ อือหือ เอาหมด อดแดก อะไรวะ ตัวนี้มันตัวทีเล็กหรือเปล่า หรือแรปเตอร์ ไม่แน่ใจ แต่ทำไมแรปเตอร์มันวิ่งช้า หรือไม่ได้อัพ skill หรืออะไรยังไง เพราะเหตุใดที่ไหนอย่างไร ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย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  ล่อแม่งดิครับ กัดมัน นะแค่แป๊บเดียว ทำไมมันกัดเร็วจัง มันอัพแต่แท็กมาหรือไง ถ้ากินมันจะเพิ่มเวลด้วยนะครับ เนี่ย มันจะเพิ่มแล้วเราเนี่ย ค่า skill point เราจะเอามาอัพ skill ต่างๆ ผมจะเก็บไว้อัพอะไรเดียว speed แล้วกันจะได้วิ่งเร็วๆ แบตจะหมดรีบเล่น เรียกพวกมากินด้วยครับ เอากินดิกิน ไม่มีกินช้าแต่ว่ามีแบบมีแบบอัพให้มันกินเร็วได้ไหม โอ้โห โอ้โห จุก จุก เจ็บหนัก พูดเลยเจ็บหนัก เจ็บหนัก เออต้องอย่างนั้น ถ้าเราไปกัดมันทีนึงแล้วเพื่อน ไอเนี่ยพวกเนี้ยเพื่อนเราเนี่ย มันฆ่าได้เราก็จะได้เลเวลนะครับ เหมือนเกมฮอนอะ เหมือนได้ตังค์นั่นแหละ แต่อันนี้มันจะได้เลเวลแทน อืมไม่ได้ไม่ได้เลเวลมันได้ skill point พูดผิดพูดผิด งั้นเรามาอัพ speed ไปเลยเลเวลสิบเอ็ดแล้ว ต่อไปอัพ damage จะได้ตีหนักๆ เกมหน้าน่าจะเล่นเกม Hero of Honor and Shoot มั้ง คลิปต่อไปนะครับ รอดูได้ จะมีคนมาดูไหม ถ้ามีคนมาดูก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม หมด ตรงนู้นเขามีวอลกันเกิดขึ้น เยอะมาก แล้วก็ตายไปแล้ว มาไม่ทัน อะไรวะ ตีหนักมาก กินด้วยสิเพื่อน สามดาวทองนี่คือเลเวลสิบสามนะครับ มันจะเปลี่ยนแบบ มันเรียกว่าอะไร มันคือสัญลักษณ์อะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ ถ้า level up มันจะกลายเป็นสี่ดาวทอง คือเลเวลสิบสี่ ลองลองดูได้ เอามากัด มากัดบ่อ สิบนาทีจะถึงไหม ขอสักสิบนาทีจะได้ไหม แบต แบตจ๋า ใครมันมากัดวะ กินแม่งคนเดียวนั่นแหละ ไม่มีคนมากินด้วย เออลากมารวมกัน กินคาโน่คาโน่ รู้สึกว่าคาโน่นี่น่าจะโหดที่สุดในเกมแล้วมั้ง นะ เกมมันก็มีแค่นี้ ว่าจะอัด part นี้ part สุดท้าย แต่ถ้ามีคนขอเยอะๆ มีคนมาเล่นด้วยก็ดีเลย มียอด sub สอง sub เอง มีโคตรน้อยเลยด้วย ผมอยากรู้อะเกม Hero of Border and Shoot มีคนไทยเล่นหรือยัง แบบไม่ใช่มีคนไทยเล่นหรือยัง มีคนไทยเล่นแล้วแคสหรือยัง เออ ผมจะได้แบบทำจะได้แบบดูแปลกใหม่ที่สุด เพราะเป็นคนไทยคนแรกที่แคสอย่างเงี้ย จะได้มีคนมาดู มันจะได้ดูดีมีสง่าราศีหน่อย เพราะผมเคยค้นหาว่ายังไม่มี เพราะตอนนั้นผมอยากรู้มาก ตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปอะไรแบบนี้ อยากรู้มากฮีโร่ อยากรู้วิธีการเล่น แล้วก็ไปเล่นเองจนรู้ รู้แทบแม่งทุกตัวแล้ว อ้าว สเตโกบอกเรา สเตโก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง รู้สเตโกเดียวโหด เนี่ยไอเนี่ยแรปเตอร์ เออ งั้นก็บ๊ายบายนะครับ